นางสาวช่อเพชรรัตดาปานโท ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก เกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 ปัจจุบันอายุ 38 ปี
ชีวิตอัน คลาคร่ำอยู่ในตำบล ของเราทุกคน ทุ่มเท ศรัทธา ลำบากเพียงไหน ไม่เคยนำพา
แนวคิดหลักการทำงานประชาสัมพันธ์
ชีวิต พัฒนา
การประชาสัมพันธ์งานพัฒนาชุมชน ไม่ใช่หน้าที่ของนักประชาสัมพันธ์เพียงเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของนักวิชาการพัฒนาชุมชน และบุคลากรในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนทุกคน ที่มีความภาคภูมิใจในงานของตนเอง และต้องการบอกต่อ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณะให้รับรู้มากที่สุด
เหนื่อยเพียงกายแต่ใจ สุขล้น เพื่อหวังให้ไทยทุกคนได้พ้นความยากแค้นทั่วไป อยู่ตำบลไหนใจก็สุข ไม่มีความทุกข์ ไม่วุ่นวาย
ผลสำเร็จของการประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ เช่น Facebook เว็บไซต์ LINE และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางตรง เช่น ผ่านเวทีประชาคม การประชุม และการจัดกิจกรรมต่างๆเป็นต้น
ในตำบลใด ถึงตัวแสนไกล ฝากใจ ไปหา รอยเปี่ยมไมตรี ที่เรา ประชา ประทับไว้บนดวงหน้าเป็นเหมือนตราแห่งความ
กิจกรรมและผลงานประชาสัมพันธ์เด่น สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ คือการจัดทำสื่อวิดีทัศน์กิจกรรมต่างๆ เช่น วิดีทัศน์สรุปผล IPA ปี 2556 โครงการขอรับงบประมาณจากสำนักนายกรัฐมนตรี วิดีทัศน์ข้าราชการเกษียณอายุราชการ เป็นต้น ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน ต้องบริหารจัดการเวลา เพราะเนื่องจากนางสาวช่อเพชรรัตดาปานโท ดำรงตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ มีหน้าที่รับผิดชอบทั้งงานสำนักงานและงานในพื้นที่ ดังนั้นจึงต้องจัดสรรเวลาในการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ เว็บไซต์ และการประชาสัมพันธ์ ให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา โดยส่วนใหญ่
ปรองดองพี่น้องมากมายร่วมแรงร่วมใจ
จะปฏิบัตินอกเวลาราชการ
เกื้อกูลกันมา จะไม่ลืมน้องพี่ในตำบลใด ถึงตัวแสนไกล
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักในหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง